เบาหวานลงดีเพราะเรียงลำดับการกิน การจะดูแลให้น้ำตาลอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติเนี่ย อาหารเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าเรากินดีน้ำตาลก็ลงดี วิธีการที่จะให้ในวันนี้คือการเรียงลำดับในการกิน โดยเราจะเริ่มต้นจากการกินกลุ่มใยอาหารเข้าไปก่อน ไม่ว่าจะเป็นจากผักหรือผลไม้ ผักจะลวกต้มนึ่งผัด ปรุงสุกหรือผักสดได้ทั้งหมดเลย แต่ผลไม้ต้องเป็นผลไม้สดเท่านั้น ไม่เอาผลไม้กระป๋องหรือผลไม้แปรรูปทานผักผลไม้เข้าไปนะคะ จะได้ใยอาหาร ซึ่งเป็นตัวช่วยในการดูดซับน้ำตาลทำให้น้ำตาลไม่ถูกดูดซึมเข้าไปเร็วเกินไป รวมถึงใยอาหารจะทำให้เราอิ่มเร็วขึ้น อิ่มนานขึ้น หลังจากนั้นเราก็จะตามด้วยอาหารปกติเลยค่ะ จะทานโปรตีนให้เน้นโปรตีนจากธรรมชาติ ไข่ เห็ด ถั่ว เต้าหู้ เทมเป้ ปลา ไก่ ได้ทั้งหมดตามความสะดวกเลยนะคะ แล้วเราก็ทานข้าวหรือกลุ่มคาร์โบไฮเดรตได้ โดยการเน้นคาร์โบไฮเดรตไม่ขัดสีหรือคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ข้าวกล้อง ไรซ์เบอร์รี่ ข้าวซ้อมมือ ข้าวโอ๊ต เผือกมัน ได้ทั้งหมด แต่สัดส่วนของคาร์โบไฮเดรตก็คืออยู่ที่ประมาณ 1 ส่วน 4 ของในมื้อนั้นๆ และหากวันไหนที่อยากจะกินขนมอยากกินของหวานจริงๆนะคะ ให้ลดปริมาณคาร์โบไฮเดรตในมื้อหรือกลุ่มข้าวกลุ่มอะไรก็ตามที่เรากินในมื้อนะคะ ลดปริมาณลงและทานขนมเข้าไปแทนตรงนั้น แต่ก็อย่าทำบ่อยนะคะ ถ้าทำบ่อยก็ทำให้เราติดและเบาหวานก็จะยิ่งลงยาก ดังนั้นใครที่อยากจะดูแลเรื่องน้ำตาลหรือน้ำหนักไขมันความดัน ให้เรียงลำดับการกินตามคลิปนี้และสุขภาพคุณจะดีขึ้นค่ะ